ขอตัวเต้นก่อนหนูกลัวก็ตัดเงินค่ะ อยากจะเคลียร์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 เข้ามา โต๊ะห้าเมื่อคืนกระเด็น เต้นอย่างเดียวค่ะพี่สาวหอยเต้นน้องมีหน้าที่คือเต้น ไปดูด้วยตามืออย่าเลยกินเล่น ไม่ใช่เพื่อนเล่นของเล่นของใครใคร ถ้ารักกันจริงอย่าเป็นสิงมือไว ครับ จะเอาอะไร ฉันจะเอาอะไร แป๊บนึงนะ โอ้โห ห้องใหญ่ไปไหน ห้องใหญ่ไปไหนอ่ะ เฮ้ย มันเป็น feel แบบโต๊ะทำงานผู้บริหาร แล้วนี่คือวิว นี่คือห้องนอน กว้างมาก นี่คือห้องน้ำ กว้างมากที่สุด ก็ถือว่าโอเคสำหรับ แต่เนี้ยเนี่ยไม่โอเคหนึ่งอย่าง ตั้งแต่เข้ามา นี่รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมให้เรานอนรวมชั้นกับทุกคนล่ะ เรารู้สึกว่ามันอากาศหายใจเรามันไม่พอ เดี๋ยวต้องให้หนูดีเคลียร์อีกรอบหนึ่ง ว้า ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา กลับมาก่อน มันเป็นยังไง มันเป็นแบบโยกได้เหรอ หรือยังไง มันเป็นแบบโยกได้ เอนได้ หรือยังไง หรือไม่ได้ พูดมาเลย โยกได้เหรอ อ๋อ มันเป็นแบบโยกได้ โอ้ ไม่ดีหรอก ไม่เอาดีฟ่ะ หนูดี เตรียมหาร้านนวดที่พี่ด่วน พี่ต้องการไปนวด บอกเขาว่าปิดร้าน เพราะว่าพี่ขอคนเดียว พี่ขอนวดคนเดียว เอาหมอนวดทั้งหมดที่มีในร้าน นวดให้พี่คนเดียว เอ่อ เพราะว่าพี่จะนวด นิ้วละคน นิ้วมือ นิ้วเท้าก็คือนิ้วละคน พี่ขอแบบ ขอคน ขอคนแบบพี่คนเดียวอ่ะ พี่ไม่ขอแบบนวดรวม โทรจองให้พี่ด้วยนะ ก็นอนคนเดียวไม่มีรูเมท โตแล้ว เข้าใจปะ แล้วนี่บอกแล้วว่านี่ไม่นี่ไม่ได้กลัวอะไร โรงแรมไม่ได้น่ากลัวเลย คืนนี้เจอกันนะ ก็อยากจะรู้ว่าสาวเชียงใหม่มันจะเอวหวานขนาดไหน เจอเสียหน่อยเปล่า เจอเสียหน่อยเปล่า เลี้ยงยกร้านดีกว่า โต๊ะไหนสวยอ่ะเสียเลี้ยงเอง เลี้ยงยกร้าน จบ บอกสาวๆคืนนี้เลยว่าถ้าไม่อยากเจ็บอย่ายิ้มให้พี่อย่าหันมายิ้มเด็ดขาด พูดแค่นี้ เจอพี่ร้านไหนอ่ะ อย่าหันมายิ้มให้ ขอร้อง ถ้าไม่อยากเจ็บ อย่ายิ้ม ถ้าสาวสาวตัวไหนเอวหวานเดี๋ยวเจอกันจ้า เจอกันจ้า Come on baby เงี้ย จ้ะ เจอหน้า ไม่บอกดีกว่าไปร้านไหน เพราะว่า สาวรอกรีดมันเยอะไง บางทีเราต้องการความแบบเป็นส่วนตัวแบบ เราถ้าเราบอกเงี้ยโอ้มาเป็นแสนคนอย่างเงี้ยมารอกรีดเราหน้าร้านเงี้ยเรา เราเราไม่อยากให้แบบคนอื่นเขาว่าเราเอิกกระเลิกอะแบบคนอื่นเขาจะว่าเราว่าเรา เราแบบ เราดูแบบ ดูดังไปอะไรเงี้ยเข้าใจปะ ใครว่า ไม่ไม่บอกว่าจะไปร้านไหน ไม่บอกหรอก ให้ซอเอาเสียไปเก็บ เก็บไว้ตรงไหน เก็บไว้ตรงนี้ หรือเก็บไว้ตรงไหน บอสให้อยู่แค่ล็อบบี้ค่ะเสีย น้องพี่จะบอกอะไรให้นะ ไม่มีใครห้ามพี่อยู่ สิบคนยังเอาไม่อยู่เลย สิบคนยังเอาพี่ไม่ลง ให้พี่เดือนสะดวก ไม่มีใครเคาะค่ะ อย่าทักอย่างนี้อีก บล็อก ยืมท่าบล็อกน้ำเพชรมาก่อน สิบคนยังไม่ลง ชาลอตก็ห้ามไม่ได้ นะ ใครก็ห้ามพี่ไม่อยู่แล้วนาทีเนี้ย ใจอะใจเรามันเรียกร้องสาวเหนือเข้าใจปะ มันต้องเจอหน่อย เขาบอกสาวเหนือเนี่ยแบบผิวขาว ตาเขาเรียกอะไรตาใส ใจอะ ต้องเจอ ไม่มีใครเคาะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาทำเขาทำก่อสร้างอยู่ ที่ให้จัดคิวเมื่อคืนเรียบร้อยแล้วค่ะดีมาก หนูดีเอาบัตรเครดิตพี่ไปกดเล่นปะ เพราะว่าพี่แบบถูกใจพี่พี่ชอบการทำงานของหนูดี เอาบัตรเครดิตพี่ไปกดเล่นเอาไปเลย เอาไปอยากซื้ออะไรไปซื้อเลยเอาไปเลย เนี่ยเอาไปเลยนะ พี่ชอบพี่ชอบคนทำงานแบบนี้ อยู่ไหนคะอยู่ใจเมียง ตัวจริงพี่ฟ้าน่ารักมากๆปกติมากๆปกติมากๆ มีเงินไหมในบัตร ไม่อั้นค่ะ ไม่มีอั้นเงินในบัตรเครดิต พี่ฟ้าจะไปหยุดที่ตรงไหน อยากอยู่ที่เธอได้ปะ ว้า เขาเทอีกแล้วโอ้ย แม่งเทไม่พักเลยอ่ะ เหนื่อยว่ะ ฝนตกอดไปรับที่สนามบินเลยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมาเจอกัน meeting ก็ได้นะ นึกว่าหวยไม่อั้นตลกเหรอ พี่เป็นคนตลกแต่ว่าพี่ไม่ได้ตลอดนะน้อง คนข้างหลังพี่ฟ้าสวยจัง หนูไม่ เอาบัตรเครดิตพี่ไปใช้ ไปไปเที่ยวเล่นจบคืนนี้ค่อยเจอกัน จบเชิด ตัวจริงสวยกว่าตัวจริง พรุ่งนี้มาหาได้นะคะ meeting ที่เซ็นทรัลเอ่อชายเมียง ไม่มีใครแก้ให้เลยเหรอ ไม่มีใครคิดจะห้ามเขาจริงเหรอ ใครก็เอาพี่ไม่ลงตอนเนี้ย เมื่อเช้ามีใครเห็นไดโนเสาร์ปะ แล้วขอนแก่นจะเล่นอะไรล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวเจอ คิดเซอร์ไพรส์ให้ ชาวขอนแก่นก่อน เจอแน่ คนบอกว่าเป็นห่วงพี่ฟ้ากลัวหายใจไม่ออก หายใจออกข้างในมีพัดลมนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ สบายมาก ก็เป็นชุดเอ่อ พี ซี อาร์ กันโควิด กันโควิดไง คืนนี้จะมีโชว์พิเศษไหม หมายถึงใคร หนูหมายถึงใคร หนูจะพูดเล่นๆอย่างนี้ไม่ได้นะ แหล่งข่าวจากไหน ชุดเซฟพี่ฟ้าใช่ ดีนะตอนออกมาจากประตูไม่หงายท้อง ลืมไปว่าหัวมันยาว งับประตูพอดี งำงำงำ ไหนชิมสนามบิน เจียงใหม่หน่อยที่มันเป็นยังไง งำงำงำเลย จบ คืนนี้ไม่เอาการแสดงนะน้องพี่บอกก่อน เพราะว่า พี่ไม่อยู่ด้วย พี่พี่ พี่ไม่ชอบดูการแสดงเท่าไหร่ วันนี้พี่เหนื่อย วันหลัง แล้วก็คืนนี้ใครที่จะเจอพี่ นัดคิวกับหนูดีก่อน ไปห้องหนูดีก่อน แล้วค่อยมาห้องพี่ โอเคนะ มันเชิด พี่ไม่มีเมด แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะไปหาสาวๆมานอนเป็นเมด สาวเชียงใหม่ โอ้นอนคนเดียวมันหนาวจังเลย อยากมีคนมานอนด้วย เอากลับบ้าน เตียงมันใหญ่ ห้องมันใหญ่ งั้นคืนนี้ยึดปลายเตียง ข้างๆนี่พี่กะว่า พี่จะเป่าไดโนเสาร์ให้มันพองแล้วก็มาไว้ข้างๆ ใจปะ หมั่นไส้ปะ movement ธรรมชาติ ไม่มีอะไรให้หมั่นไส้นอกจาก คนมันหล่อ คนมันรวย มันเป็นเรื่องปกติที่มันจะมี คนหมั่นไส้ มันเป็นสัจธรรมของชีวิต พี่เข้าใจ มันทำให้น้องๆใจเจ็บไงบางทีพี่เข้าใจ มันเกินไป มันแบบเกินปุยมุ้ยอะไรเงี้ย พี่เข้าใจได้ อยากถามเหมือนกันเก้าอี้ หนึ่งสองสาม หนักหน่อยวันนี้มีโซฟา นอนกันเลยทีเดียว นี่ อ่า นี่เตียงนะ โซฟา เก้าอี้หนึ่งที่นั่งนะสองไปไง เก้าอี้รอบด้าน จัดที่นั่งกันเต็มที่ วันนี้สาวเหนือยังไงก็สู้สาวออริจิไม่ได้ มันมันก็ต้องดูกันหน่อยอะน้องเข้าใจปะ ต้องดูกันหน่อย มันต้อง มีอะไรอะโชว์มาอะไรเงี้ย เป็นพี่พี่ไม่พูดเป็นพี่พี่ไม่พูดเยอะละ พี่ไม่พูดละพี่ทำให้เห็นเลยจบ พี่โชว์ ใครอยู่บนเตียงอะ เชอรี่ มีน้องกิฟเชอรี่น้องวายสามคน จบ เลขาเสียอยู่นี่ หนูดีอยู่ห้องหนูเหรอเป็นเมดกันเหรอ ไม่มีใครขี่คอพี่ฟ้าไม่มีไม่ไม่มีใครกล้าพี่บอกแล้ว หนู ไม่มีใครกล้า อยากถาม อ่ะ อย่างนี้ ถ้ามีผี หนูรู้จักนี่ไหมลูก น้องรู้จักนี่ไหมคะ หนู อย่างนี้เลย ไม่อยากเจ็บอย่ายิ้มให้พี่ไปห้องหนูดีก่อน ต่อคิว พี่มีของน้องโทษที เข้าใจปะ ให้ดูอีกรอบ แฟนคลับให้ที่สนามบินเมื่อเช้า เข้าใจได้ พี่ฟ้าเข้าใจได้ ให้เหรียญมาก็โอเค แต่ ถามว่า พี่ฟ้าถามถามแฟนคลับ ยังไง ทำอะไร เอาไว้ทำอะไร จะไงอ่ะ ยังไง ไก่จ๋า ได้ยินตลก เอาให้ทำอะไร ยังไงดี เชียงใหม่เล่นกูแล้ว แขวนไว้นู่น สบายใจ ไหนๆก็เป็นมะลิแล้วอะเนาะ ยังไงอะมันคืออะไรอะ เป็นอย่างนี้หรอ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่นี่นะคะ หนูขออาศัยนอนสองคืนนะคะ อะไรที่ล่วงเกินไปทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ หนูขอขมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หนูขอ ถวายดอกไม้พวงมาลัยนะคะ จบ จบ ไม่ได้มีอันเดียว ทำไม อย่างเงี้ยหรอ ถ้าผีมาแล้วแบบ คือให้พี่ฟ้ามาไว้ทำอะไร ผีมาแล้ว เฮ้ยยา อย่างนี้หรอ น้องพี่ให้ อย่างนี้ เจ้าที่เจ้าทางหนูขอนะคะ หนูให้นะคะ แล้วเขาจะแบบฮะ ผ้าสามสีเหรอ ขอบคุณนะ อะไรอย่างเงี้ยหรอ คืออะไร ให้มาทำไม เขาเอาไว้ ผูกต้นไม้ ประดับประดา นี่มาโรงแรม เอามาให้ทำไม ไม่เข้าใจ ถามว่าเจ้าที่เขาจะชอบเอาเขาเจ้าที่เอาไปทำอะไร ในห้อง เจ้าที่จะเอาไปทำอะไร นี่ถามตรงๆ จากใจ อยากรู้ เสียอยากรู้ เนี่ย มัดผูกดื้อๆอย่างนี้เลย เข้าใจได้ นะ เข้าใจได้ อ่ะ แต่ว่า ขอบคุณนะคะ เฮียไอซ์เขาหลักมหานคร สำหรับดอกไม้ บอกว่า welcome เชียงใหม่ นะคะ ขอให้มีอิงฟ้ามีความสุขความสดใส มีรอยยิ้ม เตาการผี นี่ดี อันนี้ดี มีนี่ด้วย จริงๆแฟนคลับไม่ได้ให้แต่ว่าขอมา เขาไม่ได้ให้เขาโบกอยู่อย่างนี้ นี่เลยหยิบมับมาเลยจบ ถือว่าขอ แล้วเราหยิบตอนใส่ชุดไดโนเสาร์ ให้เถอะ เฮ้ย เชียงใหม่เล่นกูแล้วแฟนคลับ นะ พี่มีของจบ สำหรับค่ำคืนนี้ ยาวไป ยาวไปฮะ เจ้าที่เขาซื้อเรายังอ่ะ นี่ต้องซื้อเจ้าที่ค่ะ พี่ซัน อย่าถามอะไรอย่างนี้ เราต้องเป็นคนซื้อ มีอีกอัน เท่ากับว่ามีสองเหรียญ แฟนคลับให้มาก็เท่ากับว่าเรามีสองเหรียญ เราจะพกไว้ ในกระเป๋า หนึ่งอัน แล้วก็พกติดตัวไว้หนึ่งอัน คืนนี้เดี๋ยวเอาไว้หัวนอน จบ หิวน้ำ พูดเยอะเจ็บคอ โซฟานี่เราจะหันยังไงดีคืนนี้ ต้องแจ้งพนักงานยังไงอะ ให้หันหน้าเข้าไป คนเดียวไม่น่าไหว คิดว่า ไม่ได้แอมพี่หรอกน้อง นะ ของพี่เยอะ แล้วหัวใจไม่ใช่ห้องนอนปะ พี่ซันไปเล่นตรงตรงไหนดีอะ ไปเล่นตรงแบบ ไปเล่นแถว โบเบ มุกเนี้ย หัวใจไม่ใช่ห้องนอนไม่ได้ใส่ก้อนไม่ได้ปิดเอาไว้รู้อายุเลยนะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเวลาที่เรามานอนโรงแรม เตียงมันใหญ่จะนอนยังไงให้รู้สึกว่า มันไม่น่ากลัว น้องเห็นเตียงไหม มันไม่ได้ยากพี่บอกเลยว่ามันไม่ได้ยากการที่เราจะนอน แป๊บ พี่ฟ้าเนี่ยไปนอนโรงแรมต่างจังหวัดบ่อยเพราะฉะนั้น พี่ฟ้าก็จะมีทริคในการนอน เตียงมันค่อนข้างใหญ่ มันใหญ่ ถ้าเรานอนตรงนี้เนี่ย เรานอนตรงนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูดีกว่า จบ ซูมให้ดู การนอนต่างจังหวัดยังไงให้ไม่น่ากลัวอ่าให้ดูห้องน้ำก่อนไหนๆเดินมาละ นี่ ค่อนข้างใหญ่ ว่าไป นี่โซนอาบน้ำ และ จากุซซี่ เข้าใจปะ พี่ไม่อนุญาตนะพี่บอกก่อนระหว่าง ถือว่าโอเค ถือว่าเลขาหนูดีจัดการได้ดี อ่า ทำให้ดู นอนให้เด็กมันดู ขอทริคเนี่ยถ้าเรานอนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย มันจะเหงา ถ้าเรานอนตรงนี้ ตรงนี้จะค่อนข้างเหงา พี่บอกไว้ก่อน มันไม่ได้ การที่เรา ปล่อยทิ้งให้มันโล่ง มันอาจจะมีอะไรมานอนได้ เข้าใจปะ มันเป็นสิ่งสำคัญ พี่ฟ้าจะนอนอย่างนี้คืนนี้พี่ฟ้านอนอย่างนี้ จบ ถือว่าจบ คือนอนขวางไปเลย หงายคว่ำกลางออกให้สุด สุดขาแล้วก็สุดแขน แบบนี้ ไปเลย แล้วมันจะไม่มีอะไรกั้น พื้นที่ช่วงตรงนี้ว่าง หมอนมีวาง วางให้หมดอย่างนี้ ถือว่าจบเชิด แล้วมันก็จะไม่มีที่ว่างอะ แล้วถ้านี่เป็นผีนะ นี่จะนี่จะดูอย่างนี้แหละ เฮ้ยตรงไหนดีวะ นี่เป็นผีนี่ก็คือแบบ มันไม่ได้มันเต็มไปหมด นี่เป็นผีนี่คิดหนัก ตรงไหนอ่ะ จะนอนตรงไหนดีคือเต็มไปหมด เฮ้ย อย่างนี้ นี่คือเทคนิค เวลาที่เราไปนอนต่างจังหวัดแล้วเตียงมันใหญ่ แต่ไม่วายเป็นไง ไม่วาย มีโซฟา ทำจังไง มีกระเป๋า เดี๋ยวคืนนี้เอากระเป๋าขึ้นมาไว้บนโซฟาจบเชิด บอกแล้ว ไม่นี่ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว คืนนี้ไม่ร้องด้วยปากกามาวงอะ ผีมาบนเพดาน สไปเดอร์แมนเหรอ นี่ค่ะ เจอหน่อย เจอกันหน่อย เดี๋ยวเจอ วางสองเหรียญเลยจบ วางใต้หมอนสองฝั่ง จบชด แล้วพรุ่งนี้ก่อนไป meeting ก็คือมีคุยงาน ต้องไปดูเหมืองเพชรแล้วก็เหมืองทอง พี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะไปทันเจอแฟนคลับหรือเปล่า งานพี่ค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆจริงๆในช่วงนี้ คอแห้ง พูดเยอะ ตั้งแต่ไลฟ์มา ขอที่เล็กๆนอนด้วยได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้นะ ใครเปิดทีวีเขาเปิดไว้ให้ค่ะ ไปนวดดีกว่า ตอนหกโมงมีดินเนอร์ หลังจากหกโมงพี่ก็จะไปโสภานิดหน่อย เจอกันนะจ๊ะสาวเชียงใหม่ คืนนี้ถ้าเจอพี่ บอกว่า หนูเป็นแฟนคลับเสี่ยเบิ้ม อย่างนี้เลย หนูเป็นแฟนคลับเสี่ยเบิ้มค่ะ ไม่มีตังค์จ่าย มาเอากับพี่ จบ แค่นี้ เจอกัน